ฉันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเขามาเป็นเพื่อนหนูก่อน
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว
แม่มันเหี้ยมากคือคนเข้าไปมันไม่ได้ยินเสียงเพื่อนข้างนอกเว้ย
เฮ้ยเข้าไปข้างในเราไม่ได้ยินเสียงใครด้วยอ่ะ
เธอ
ใช่ใช่ใช่
ฉันพูดพวกเธอไม่ได้ยินน่ะฉันเลยมาเนี่ย
ใช่ คือมันไกล
แล้วมัน
ได้ยินได้ยิน
หรอ
อันนี้คือรูไปไหน
อ๋อใช่
กุญแจใหญ่มาก
อันนี้คือรูไปไหน อันนี้คือรูไปไหน
ไม่ไม่เราจะไปหรอ
นี่ทางนี้ เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อมันอ้อม
ว้า ช่วยยังไงอ่ะ ไปด้วย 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 ช่วยยังไงอ่ะ ไป คอขาดเลยอ่ะ มามิบอ
มีคนโดนแดกแม่ไปไป
มันเป็นแถบปะมันเป็นมอนหรือเป็นแถบนะเมื่อกี้
คนนั้นเป็นกระเทย ไม่รู้มันมืดมองไม่เห็น
แถบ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 
มันแถบอะ
มันเป็นแถบที่เป็นหนามอ่ะยกขึ้นอ่ะ
โอ้คอขาดเลย
ไอเนี่ยไปถึงได้บอกว่ามันมืดอย่าไปมันไม่มีแฟดกำลังจะบอกว่าเราไม่มีแฟดเราไม่มีแฟดอีสัตว์โดนแดกไปแล้วนึง
ต้องมีก่อนโอ้ย
ใช่ใช่เราต้องมีแฟดก่อนแม
อีดอ่ก
มันเหี้ยมาก
<laughs> มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ
แม่
โดนอะไรอ่ะ
คนที่ว่างไปเก็บหน่อย
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
พึ่ง
พึ่งไฟฟ้าแล้ว เก็บอะไรวะ
แม่ได้ยินหนูบอก
ว้า
โอ้โห แม่เราต้องมีคนล่อแล้วอีที่เหลือเข้าไปเบรกอีนั่นออกมา
ฉันล่อเอง
ถ้ามันทันเหรอเหลือกี่นาทีเนี่ย
เหลืออีกประมาณ 30 วิ
วู้ วู้วู้วู้
ไปเลยไปเลย
เก็บ เก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้โดนต่อยโดนต่อย
ว้า
แล้วฉันล่ะ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นในยานมันขึ้นในยาน
พายุมันมาแล้วเข้ามาหมดยัง
เข้ามาเข้ามา
เธอมันอยู่ในยานอ่ะ เย้ เย้
โอ้โห
ทุกคนไปไหนหมดนะ
อีสัตว์
แมปเดิมแต่ว่าไอ ต่างๆมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะตามที่มันจะเจนแล้วฝนตกนี่มีผลอะไรปะวะ
เปียก
เดี๋ยวมันเป็นวันฟ้าใสยังไงนะฝนตกขนาดนี้กูงง ต้นเกมคือเราต้องเก็บ e-engine มาคนละชิ้นเหรอถ้าอย่างนั้นอะ
หรอ
เดาเพราะมันไม่มีอันอื่นให้ไปแล้วคือเรา
ไปเข้า
มันเบิร์ตตื่นอีกแล้วไอ้สัส
โอ้โหเมื่อกี้เนี่ย
เอาจริงไหมถ้าเล่น Phasmo อ่ะอีประตูนี่คือผีมาเมื่อกี้มีความอะไรไม่รู้สวนกูขึ้นมาเลย
ไม่ทำ
อะไร
ไม่มีอะไร
มีอะไรแน่เลยมึง
พอมีอันนี้ฉันสามารถเอาไว้ storage ได้อะ
เอาไปเลยไปเลย
เออเออเออ
เธอทางไหนคือทางที่เราเดินแล้ว
มันจะมีทางไหนบ้างที่มันไม่มืดตื้อวะ
เหี้ยเอ้ย ไปละกู มาเลย จมน้ำ
แค่จมน้ำ โอ้ยโอ้ย
เธออยู่ไหนกันอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
เธอ
สุกี้
สู้ๆนะ
สุกี้ออกไป
อุบาทมาก
สุกี้ออกไปู
ส้ๆนะ
เธอได้ยินตอนจังหวะที่พวกฉันที่ฉันพูดว่าถ้าอีกระเทยตายคือไม่มีใครรู้ปะ คือเธอตายยัง
ฉันตายนานแล้วค่ะฉันตายตั้งแต่ว่าเธอเข้าไปอีดับ
ยัง
ไอ้เหี้ย
ไฟนั่นเราโดดลงไปปุ๊บก็คือแบบบุงบุงบุงคือฮะ
อ๋อแสดงว่าคือฝนมันตกจนดินสภาพมันเหลว
เราตาย ฉันนึกว่านางอุ้มพูดเล่นแบบจมน้ำตกน้ำเออ แต่ฉันก็เดินเอ้า
อีที่ฉัน มันคือคิดว่าฉันแกล้งเหรอ
เออฉันก็อะไรวะ
สุกี้
สุกี้ไปเหอะ
เราต้องเปิดไมค์ Discord พูดไหม
อ๋อแสดงว่าอีตอนที่ฉันเห็นมีคนวิ่งไปอ่ะคือฉัน
ไปเลยตายกันหมดแล้ว โอเค มาไปด้วย โอ้ยโอ้โห ปิดประตู ปิดประตู เดี๋ยว
แม่หนูหล่นตายแล้ว
อ่ะทำไมฉั
ไอ้เหี้ย
อ๋อเพราะว่าฉันปิดประตู
นยังไม่ตาย
ไม่
ทำ
ตายแล้วค่ะ
พวกฉันปิดประตูค่ะเธอโดนมิดซี่
เหี้ยมาก
ก็จะเกลียดการที่เข้าประตูแล้วมันหันหน้าเข้าประตูจริง
โทษระวัง คนดูด
ดิน
ถ้าเราจะรู้ได้ไงวะ
เมื่อกี้สุกี้เดินมายังไงวะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้เหี้ยลงมา
แต่มืดตื้อๆเลย
ๆมา
แต่
เนี่ยแล้วตรงอื่นน่ะตัวมึงไม่เบียดกันนะพอมึงเข้ามาในประตูตัวมึงเบียดกันฉ่ำเลยงง
จาน
เราจะไม่ต้องไปหรอ
โห
มันไม่มีทางอื่นหรอมั้ง
โอ้ยไม่ใช่ชีส เดี๋ยวหนูไปก่อน
มันมีพึ่ง
ปาแฝดใส่แม่งเลยเฮีย มองไม่เห็นนะแม่
นั่นน่ะสิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นมันสไปเดอร์แมนอะไรวะเรียกอะไรวะ แมงมันไอ้แมงมุม
อะไรอุ้ม
ใหญ่เหรอ
นั่นน่ะเข้าไปน่าจะโดนจับเด็ก
โอ้ยใหญ่ดันใดดัน
โอ้จริงด้วยอ่ะ
แม่อย่าดันอย่าดัน เหี้ยมาอีควายข้างแม่
มันมีตัวนึง อย่าเข้ามาดิสัตว์
อยู่ในสว่างอยู่ในสว่างแสงสว่าง
โอ้
เนี่ยแล้ว
โอ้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 เอเลี่ยน
ยืนเต้นเลยปะล่ะยืนเต้นเลยปะล่ะยืนเต้นเลยปะล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ๊ย โอ๊ย แล้วทำไมมากัดกู
อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะเว้ยจะวิ่งอะไร
แม่ทำไมหนูโดนน่ะ เธอเอาไปดิฉันจะตายอ่ะ
ฉันก็
ฉันจะตายแล้วว่ะ ฉันตัวแดงแล้วอ่ะ
ทางไหนอ่ะ
อีกกับเธอตายแล้วแน่เลยอ่ะ
อ๋อมันมีแมงมุมด้วยมันไม่ใช่อีนั่นด้วยแต่มันมีแมงมุมด้วย
มีแมงมุมด้วย มีแมงมุมด้วย
มันมาทีหลังมั้งไม่รู้อ่ะ ไอ้เนี่ยเมทัลชีตมันโดดได้ปะวะ
เฮ้ย มันมองไม่เห็นเกินอ่ะ
ใครชนกูเมื่อกี้ตัวเบี้ยวอีกควาย
ฉันอยู่เฉยๆ โทษฉันมองไม่เห็นอ่ะ
สแกนไม่ต้องมามันไม่มาทางตัน
คือจะกลับมาได้ไหมอ่ะ
จะข้าม ไอ้เหี้ยทำไมมันเป็นเดินช้า
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่วิ่งวะ
วิ่งผ่านแมงมุมไปเลยไป
กูกดวิ่งเป็นเดินธรรมดากู
ถ้าฉันจำทางไม่ได้
ไปออกข้างหลังไปอีทางที่ต้องโดดข้ามแล้วก็เธอบอกว่าเสี่ยงไหมแล้วไม่เสี่ยงอ่ะไปออกทางนั้นไป
อ๋อทางนี้เหรอ
ตรงไหนวะ
เออขึ้นไปออกขวาข้ามบันไดไปแล้วต้องโดดอ่ะ อีเหี้ยแล้วของที่กูหมดเลยกุญแจ
ฮะ
ไม่ใช่ กูบอกข้ามบันไดไม่ได้พุ่งลงไป
อันนี้ดันเจียนเมชีเหรอ
ตรงไหนวะอันนี้ปะ
แต่เจมีชีค่ะ นาสุกี้โดดได้ถึงนะ
เธอฉัน
ความบังสุดท้าย
ความหวังสุดท้าย
ความบังสุดท้าย
วิ่งได้ปะวะ
กับเงิน โอเค
เอาประตูไม่มีไอ้เหี้ยโดดมาทำไม
เออ กลับ
กลับ
กลับกลับกลับ
เออ จะไปยังไงล่ะเนี่ย
ฉันจะไปไหนต่อ ไอ้เหี้ย
ไอ้รางนี่มันเลยไปแล้วมีทางออกปะ
อันนี้ลางเออเดินลางนี้เดินลางไป
ทางออกไง exit ไง
ไปเลย
อ้าว
เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซ้ายมือ
เราว่ายน้ำไม่ได้หรอ โอ้ฟ้าผ่าเลย
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเพลงอะไรไม่มีเพลง
เสียงอะไร
ทำไมมีเพลงด้วยอ่ะ
กูดีละ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ไม่มีเพลงแปลว่าอะไร
อะไรอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรวิ่งข้างล่างปะไม่มีใช่ไหม
ใช่ไหม
สแกนนี้
ข้างหลังอ่ะ
สแกนแล้วไม่เจอ
นั่นไงมันมีไฟตรงนั้นนะมันไม่ใช่บ้านเรานะเว้ย
เต้นดิเต้นดิ
อ้าวเต้นดีอ่ะ
เต้นดิรออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปไหน
มันตลกป้าตลก อุ้ยอุ้ยมันอุ้ยอุ้ยมันบินเข้าไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
ได้
จะกลับยังไง
นะ
โอ้ยเอ้ยน่ากลัวเวอร์
แล้วทำไมกูโดนอ่ะ
ตายสาม
แล้วทำไมกูโดน เอาแล้วทำไมคนอื่นตายหมดเลยอ่ะ
โอ้ยาขึ้นได้เลยค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ตายหมดเลย
ไอ้เชี่ยโดนอะไรกัน
ระเบิด
โอ้ยดอกสุ่มกันเป็นก้อนเลย ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่มก็ได้นะบอก อ้าว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อมีอาคารตรงนั้นโอเค
สะพานสะพาน
มา
ข้างล่าง
ไม้บ้า
ข้างล่างเป็น
ลองดูดิ
แม่มัน ข้างล่างมี
โอ้
เคเลยแก
ประตูแดงทางนั้นประตูแดงทางซ้าย ใครข้ามไปได้บ้างอ๋อตกหมดอีก
ตัวแดงเลยอ่ะ
อันนี้สะพานปูนแม่
ฉันว่าแสดงว่า E นี่มันอยู่ข้างล่างปะ E ติดเกตอ่ะ
อันนี้ใคร
ก่อนเลย
อ๋อ
สรุปลงไป
ฉันเอง
ก็ว่าอยู่
ตายไปแต่กูพยายามยื้อ แม่มันเป็นน้ำ ขึ้นมาเลยไหม
มันบุ๋งบุ๋งแม่ช่วยด้วย
ช่วยยังไงอะ
ช่วยด้วย
มันช่วยไม่ได้มันไม่มี item แม่ออกซ้ายได้ไหมออกมาทางนี้ออกมาทางฉันเนี่ย
อยู่ไหนกัน
ออกมาทางเนี้ยออกมาขวาออกมาขวาเดินขึ้นขวาได้ไหม แม่อีกระเทยมันตกไปตายเนี่ยขึ้นมาทางนี้ได้ไหม แม่นะมันลึกกว่าเดิม
โอ้
ตรงนั้นน่ะเนินเนี้ยเนินเนี้ยเนิน เนิน ไอ้ควายเนินเนี้ยเนี่ยเนินเนี้ย เนินเนี้ยขึ้นไม่ได้เหรอ
ยื่นมือมาเลย
ไม่ได้ ว้าย
แต่คุณ
กี้เก็บอีนั่นไป
ตรงนี้เขามาตรงไหน
ฝากคอเมื่อกี้ฝากคอเมื่อกี้ขึ้นไป
ไปสุกี้ลงมาแล้ว
ไป
ฉันตกสูง
ขี่คอกันขึ้นไปเร็วเหยียบคอกัน
มีคนอ่ะ
ขึ้นไปคนนึงขึ้นไปคนนึงเร็ว
มีคน ไหนสักคน บุ๋มบุ๋มเลย
ขึ้นไปคนนึงเร็วเหยียบคอกันไป
อ่ะเธอเหยียบคอฉัน
เฮ้ยถ้าพวกเราพูดในน้ำนี่มันบุ๋มบุ๋มปะ
ไม่มันอยู่บลา
มันบุ๋มจริง
แล้วเมื่อเราไม่ตายอ่ะ
ตางโง่
จะเคยตายยังตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไปเลย
เออขึ้นยังไงวะเนี่ย
ฉันเปิดทีไม่ได้เลยฮะ ไม่มีเลย ออกซิเจน เออ ตายหา ควาย
พี่ดอกโยนให้วับไปกับตา
พอและส่วนสุดท้ายที่คาดหวัง
จริง
โอเคโอเคแล้ว
ตายทั้งในน้ำ ตายแบบมีเอฟเฟกต์
เดี๋ยวเว้ยตายว่ะ
โอ้ยมันมีหมอกอะ
เออ
เขา
เหี้ยเกินอีเนี่ย
เขาพยายามว่ะ
เออมันเป็นไม่ได้ โอ้ยอุ้มศพเพื่อนเออเทิร์นตบเพื่อนเทิร์นตบเพื่อนเออเอาตายห่า
โอ้ยคาบศพเออเออเออคาบคาบ
ตายห่า
แบกทำไม แบกเพื่อนมาทำไม
เบรกศพเพื่อน
มันจะได้จมไงเธอ
เบรกทำไมไม่เทิร์นศพอุ้ยเหี้ยมอนเหรอตีหนักที่ไหนอะ
มอน